มองว่าแบบคือง่ายๆเวลาเราเข้าโรงเรียนเงี้ย
ค่ะ
เด็กทุกคนแบบอยากจะเอาสติกเกอร์ชีซ่าอยากจะใช้เสื้อชีซ่าไปแปะกระเป๋าตัวเองไปอะไรเงี้ย
เออเออ จะได้ไม่เอา
เขาอินคือมันมีอยู่เคสหนึ่งที่เราจะเตรียมจะ
อืมอืม
launch product ตัวใหม่แล้วเราก็
ค่ะ
PR ไปบนเว็บเท่านั้นเองประมาณสัก3 week
ค่ะ
ว่าทุกคนมารวมตัวกันนะที่พารากอนอะไรเงี้ยใส่เสื้อสีชมพูมาเลยนะมารวมกันปรากฏว่า
อืม อืม ค่ะ
พอถึงวันงานจริงคือทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่าแบบเฮ้ยต้องมานะ
เป็นพวก
วันนั้นคือวันที่เขาตีกันพอดี
จริงป่ะที่พารากอนใช่ไหมคะอืม
<laughs> แต่ว่า ใช่แต่เด็กก็มากันแบบว่าเสื้อชมพูมา 2,000 คน
ค่ะ อืมซึ่งเราโปรโมทผ่านทางเว็บซีซ่า
เฉยๆอย่างเดียว
แต่เขาอาจจะมีบอกต่อ
ใช่ใช่นั่นคือการบอกต่อเลย
อืม ค่ะกิจกรรมในเว็บนี้เขาทำอะไรกันคะแค่เอาไปคุยกันเหรอคะหรือว่ามีเพลงเพลิงฟัง
ครับ เออคือคอนเซ็ปต์ผมอะผมพยายามจะผมมองว่า online business เนี่ยมันกำลังวิ่งเข้าไปสู่อะไรก็ได้ที่พยายามจะจำลองชีวิตของเราเข้าไป
ค่ะ
ในนั้น
อืม
ไม่ว่าจากการที่แบบเจอเพื่อนใหม่อย่าง social network เนี่ยมันคือการเหมือนว่าเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆคือในชีวิตจริงเราก็อยากเจอเพื่อนใหม่ๆทีนี้สิ่งที่มันเพิ่มเติมคือการแบบใช้ชีวิตอยู่บนนั้น
อืม อืม
สิ่งจุดเด่นที่ของชีซ่าที่เมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มันต่างก็คือแบบเหมือนเราลงเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นมันมีตัวอวตารลงไปแล้วมีแบรนด์
ค่ะ
อืม
สินค้าจริงๆอยู่ในนั้น
อืมอืมอืม
แบรนด์เสื้อผ้าจริงๆคือตอนแรกผมก็คิดเหมือนกับว่าเฮ้ยเด็ก
Second Life เลย
ใช่มันคือมุมของ Second Life แต่ผมมองว่า Second Life มันค่อนข้างจะยากมากในเมืองไทยมันเป็นไปไม่ได้ในเมืองไทยเลย
เออยาก จริงๆสารภาพนะยังเล่นไม่เป็นเลยคือพยายามพยายามแล้ว
<laughs> ผมก็เหมือนกัน <laughs> มันยาก
ทำไมมันยากจัง
มันยากคือแต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่มองว่าเฮ้ย online business อ่ะมันไม่ได้มีมุมแค่ media นะ
เออ
มันมีมุมอื่นอีก
ค่ะ
มันมีมุมที่เป็นอีคอมเมิร์ซมันมีมุมที่เป็นอะไรอีกมากมายที่แบบคุณลงไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้น คือณวันนี้
ค่ะ
Product รอบๆตัวเรามันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้เยอะแยะเลย มันเป็น
ค่ะ
digital goods มากๆ
อืมเมื่อกี้ถามยังไม่ได้ตอบว่าแล้วผู้บริหารเขาวัดยังไงว่าเอ้ยณจุดนี้แล้วมันประสบความสำเร็จแล้วซีซ่า
วัดจากนี่แหละครับ Impact ที่มันเกิดขึ้นครับ
อ๋อ ภายในเวลาอันรวดเร็วไหม
เพราะว่าอย่างกามิกาเซ่เองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ media ใหญ่ๆ
ค่ะ
เป็นตัวโฟกัส
อืม
ใช้คือตอนที่เกิดมันก็คือใช้ชีซ่าเป็นตัวโฟกัส
ค่ะ
ซะเป็นส่วนใหญ่
อืมค่ะ
อืม
แล้วเรามีการขายเพลงในอินเทอร์เน็ตหรือยังคะ
เริ่มมีนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ปีหน้าผมกำลังจะโฟกัสจุดนี้ให้ชัด
คุยไปคุยไป
ไม่
ถ่ายรูป
หมายความว่าไงจะทำ music store ฮะหรือว่ายังไงฮะ
ถูกครับ
อืม
คือนั่นจุดที่เราไม่เคยทำเลยหมายความว่าเรามองว่าอย่างเว็บเพลง .com ของใน online business เองก็มี ซึ่ง traffic ก็สูงด้วย แต่ว่า
ครับ
มันคือ media
อืม
ของในการที่แบบมี streaming player หรืออะไรก็ตามเนี่ยในการปล่อย MV
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้โฟกัสการขายเลย
ฮะ เป็นห่วงไหมเพราะว่าอย่างคนไทยเนี่ยถนัดคุ้นชินกับของฟรีของถูกมาตลอด
ถูกครับ อันนั้นคือเป็นจุดที่ต้องคิด คือผมว่าไม่ใช่แค่คนไทยทั่วโลกเหมือนกันแต่นั่นคือจุดที่เราต้องไปแก้
อืม ครับ
คือผมเชื่อมาตลอดตั้งแต่ผมทำเพลงว่า คอนเทนต์เนี่ย พวกเนี้ย ถูกลิขสิทธิ์อ่ะ
ครับ
มันมีกำลังซื้อมีคนที่อยากจะซื้อแต่ว่าคนที่จะซื้อหาซื้อยากณวันนี้สมมติว่าผมนึกว่าผมจะซื้อเพลง
ฮะ
ราคาถูกไม่มีแพงด้วย
ครับ
หาซื้อยากด้วย
อืม
นั่นคือจุดบอดเลยคือถ้าเกิดเราไปดักหน้า user ที่เขาอ่ะสมมติว่า100คนอาจจะแบบ
ครับ
อาจจะผมขอสัก 10-20 คนก็ได้
อืม
มันก็โอเคแล้วมันก็ subsidize ทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ณวันนี้มันไม่มีตรงนั้น
เออเชื่อไหมว่าดิฉันเคยคุยกับคนที่เป็น Sound Engineer ของบริษัทProduction
ครับ
House Inter เลยนะ เขาเป็น
ครับ
Sound Engineer วันดีคืนดีชีวิตผกผันไปเป็นโปรแกรมเมอร์
ครับ
อย่างของคุณอาทิตย์ก็งงเหมือนกันนะ
อืม
เป็นคนทำเพลงอยู่ดีๆชีวิตก็ผกผัน
อืม
คือเราเปลี่ยนชีวิตยังไงเผื่อคนฟังอยากจะ
อืม ครับ
พลิกผันชีวิตบ้าง
คือผมตอนผมทำเพลงเนี่ยผมก็จะสนุกกับการทำเพลงแล้วคิดในเชิง marketing ด้วย
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยจะทำยังไงคือตอนเรียนก็จะชอบเรียนวิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ได้รู้เยอะหรอกนะแต่แบบชอบคิดนะชอบคิดไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
คือแล้วมันก็เป็นความตั้งใจของผมอย่างหนึ่งว่าผมอยากจะแบบว่าให้เพลงเนี้ยมันถูกขายในมุมของ
ค่ะ
part ดิจิตอลได้จริงๆคือรู้สึกว่าเฮ้ยผมยังมีความเชื่อว่าการละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะมันไม่ได้เป็นกันทุกคนหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่มีทางเลือก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นนะ
เออ วันก่อนเราคุยกันทางทวิตเตอร์ใช่ไหมมี
อืม
เว็บอะไรนะจำไม่ได้ละ ของฝรั่ง
อืม
ที่เขาเปิดเว็บขึ้นมาเพื่อให้คน
อ่าไอ้ Pirate Bay
ใช่ให้คือเป็นแหล่งแชร์ข้อมูล
<laughs> แล้วมันก็เวนมาก
แล้ว ใช่
<laughs> โอเค
<laughs> เสร็จแล้วนักข่าวฝรั่งไปสัมภาษณ์สองผู้ก่อตั้ง
เออ เออ
founder ก็ปรากฏว่าเขาบอกเขาเนี่ยซื้อของถูกกฎหมายแต่ของผิดกฎหมายเขาก็ดูเหมือนกันเออ
เออ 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 อืม คือผมมองว่าไม่ผมไม่ได้ต้องการให้คน100คนมันซื้อของถูกลิขสิทธิ์หรอก
ค่ะ
แต่มันต้องมีทางเลือก ที่ดีกว่านี้สำหรับผู้ที่ผลิตอ่ะ
อืม อืม ค่ะคุณผู้ฟังถ้าอยากคุยกับคุณอาทิตย์เป็นแฟนคลับนะคะ
เออ Business
ค่ะ
Music Business เลย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ คือเวลาผมใช้ iTunes เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้มันเกิดขึ้นบนในเมืองไทย
เออทำไมมันไม่ค่อยมีอะคะ
นั่นไง
<laughs>
คือแค่คุยกันนะมันก็ไม่มีไงครับ
ทำไมใน App Store มันมีเพลงของศิลปินทั่วโลกเลย
ใช่ยกเว้น
ยกเว้นของไทยทั้งๆที่ก็ใช้
เออแล้วเราก็ซื้อ
iPhone บ้านเราเยอะมาก
ใช่แล้วเราก็เข้าไปซื้อเขายากด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องมี
เออเออ
gift card อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือผมอยากให้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
ให้ได้ เออในเมืองไทย
ซึ่งมันเป็นเรื่องท้าทายมากนะ เพราะว่าของมันเป็นของที่แบบ
ใช่
ไม่ต้องบอกว่าเพลงคืออะไรใช่ไหม
ใช่
อืม
นักร้องคนนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นใครเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว
อืมใช่
แต่ทีนี้เราจะทำให้มันเข้ากับอุปกรณ์
ใช่ อืม
ใหม่ๆใช่ไหม
อืม
อุปกรณ์ใหม่ๆที่เมื่อกี้คุณอาทิตย์บอกว่าจะออกไปทุก
ใช่
device เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ ก็ว่ากันไป BlackBerry
ก็ว่ากันไปใช่ไหมมีหมดเลยเหรอ
มีหมดครับ
โอ้โหเขาลงทุนเยอะไหมให้มันออกได้ทุกแพลตฟอร์ม
ผมมีวิธีที่ไม่ต้องเยอะ
<laughs> เอ้วิธีอะไรเนี่ยผู้บริหารคนนี้น่ากลัวจริง
แต่ว่า เด็กนักเรียนมัธยมนี้ก็ไม่ได้ใช้ iPhone หรือ BlackBerry ทุกคนนะฮะ
ต้องมองว่าอย่างนี้ก่อนครับอันนี้ก็เป็นคำถามคือคนจะมองว่าเฮ้ยพอผมจะทำเนี่ยมันก็จะมองแต่ตลาดวัยรุ่นแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมกำลังทำวันนี้เนี่ยต้องมองก่อนว่า
อืม
business ของ RS ไม่ใช่มีเฉพาะวัยรุ่น
ค่ะ
เพลงลูกทุ่งก็ยังไม่เคยทำเลย segment นี้ถูกไหมครับยังไม่เคยทำตลาดแบบนี้เลย
ดิฉันฟังไอ้นี่นะของ RS อะไรนะรวมดาวป่ะของโห
มีไม่จะบอกว่าเนี่ยมีกลุ่ม
ช่วยทำเวอร์ชัน iPod หน่อย
มี เดี๋ยวจะมีตลาดให้พี่ต่ายซื้อเลย Time Machine แบบ ย้อนกลับไปซื้อเลย
เปล่าเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
<laughs> มีครับคือนั่นคือถึงบอกว่ายังมี product ของ RS อีกเยอะมากที่ยังไม่เคยลงไปโฟกัส
อืม
segment เลยผมจะแยก
ค่ะ
segment ให้หมดเลยมันมีอีกเยอะแยะเลยลูกทุ่งเพลงเก่า
เออ อืมอืมอืม
เพลงเด็กเพลงอะไรมันมีเยอะแยะ
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่ลูกวัยรุ่น
พูดถึงว่าลูกทุ่งเนี่ยน่าจะขายดีนะ เพราะจริงคนไทยเนี่ยฟังเพลงลูกทุ่งแล้วก็แอบไง
ถูกครับ ถูก
หมก
มากด้วย
แผ่นลูกทุ่งเอาไว้ในรถ เวลาอยู่คนเดียวก็เปิดเพลงลูกทุ่ง
มากมากด้วยจะบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าดิจิตอลที่ถูกโหลด content mobile เนี่ย
ค่ะ
ลูกทุ่งเยอะมากมหาศาลเลย
เออมันใกล้ความเป็นไทยมากที่สุดมั้งนะ
ครับ
อืม
นั่นคือตลาดที่ไม่เคยลุกเลย
อืม ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครอ๋อเขาบอกว่าคุณผู้ฟังส่งมาว่าน่าจะทำตั้งนานแล้ว คุณทีมอส
ครับ
หน้ามาเปล่า แฟน